มาครับนี่ก็เป็นลำโพง Marshall Emberton ตัวนี้นะครับลูกค้าแจ้งมาว่าเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้เสียจากอะไร เดี๋ยวเราก็เริ่มกันจากการเริ่ม test ชาร์จก่อนนะครับเดี๋ยวเราดูกระแสตรงนี้นะก็เห็นได้ว่าครับมีกระแสเข้าอยู่ประมาณหนึ่งแอมป์จริงๆแล้วนะครับมีไฟขึ้นสถานะไฟขึ้นแสดงว่าตัวเมนบอร์ดเนี่ยทำงานแล้วนะครับแต่ว่าตัวแบตเตอรี่อาจจะไม่เก็บไฟหรือที่เรียกว่าชาร์จไม่เข้านะครับถ้าเราถอดก็คือดับไปเลยอาการนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็นได้สองสาเหตุหนึ่งเลยตัว ไอ ซี ชาร์จในเมนบอร์ดมีปัญหาสองแบตเตอรี่เสียแต่ตัวนี้ผมเดานะเพราะผมก็ยังไม่ได้แกะเครื่องเช็คนะครับแล้วก็จากประสบการณ์ที่เจอมาเยอะก็คือแบตเตอรี่มีปัญหาเดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนแบตเตอรี่กันเลยครับ และข้างในนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเราต้องแกะออกมาก่อนนะ อ่าเป็นแบบนี้นะครับโอเคชิ้นภายนอกนี้ก็จะเป็น cover เฉยนะครับเดี๋ยวเรามาวัดไฟที่แบตเตอรี่ตัวนี้กันก่อนว่ามีกี่โวลต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ใหม่ที่เราจะนำมาเปลี่ยนครับว่ามีกี่โวลต์แบตเตอรี่นี้นะครับผมมีจำหน่ายด้วยนะครับถ้าท่านใดที่อยากจะนำไปเปลี่ยนเองนะครับก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับทางช่องทางมิสเตอร์พาร์ทนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวัดจากก้อนเดิมที่มากับเครื่องก่อนนะครับโอเคสังเกตได้ว่านะครับตัวนี้มีไฟอยู่เจ็ดโวลต์นะครับอ่ะมาดูตัวใหม่ตัวใหม่ก็มีไฟอยู่ เจ็ดจุดแปด โวลต์ไปทำไมชาร์จไม่เข้าล่ะทั้งที่มีไฟเจ็ดโวลต์ใกล้เคียงกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองใส่แบตก้อนใหม่และลองชาร์จกันดูครับอ่ะผมยังไม่ประกอบดีนะผมแค่ขอใส่เพื่อ test ก่อนนะครับแล้วเราจะมาดูกันเดี๋ยวเรามา test ชาร์จกันโดยการที่เราใช้สายชาร์จเสียบเข้าไปเลยนะครับมาดูกระแสเห็นไหมครับว่ามันต่างกันจากตอนแรกกระแสที่อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า นะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดเก้า แอมป์แล้วนะครับเห็นไหมทีนี้ตอนแรกอะไฟมันจะวิ่งขึ้นสุดเลยนะครับตอนนี้ไฟวิ่งอยู่แค่ระดับไฟของปริมาณแบตที่แท้จริงนะครับทีนี้เดี๋ยวผมขอลองถอดสายชาร์จแล้วก็เปิดเครื่องนะครับเพราะตอนแรกผมลืมเปิดเครื่องให้ดูเนาะเห็นไหมครับว่าพอเราใส่แบตใหม่แล้วนะครับปริมาณแบตเตอรี่นะครับก็จะมีเท่ากับที่ผมชาร์จเมื่อกี้เลยนะครับวิ่งมาแค่ตรงนี้มันก็มีอยู่เท่านี้แล้วทีนี้ถ้าเราชาร์จในขณะที่เปิดเครื่องก็จะสามารถชาร์จได้เหมือนกันนะครับ อาการนี้นะครับก็ขอ confirm เลยว่าเป็นที่แบตเตอรี่เสียนะครับก็เดี๋ยวตัวนี้เราทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับแล้วก็สามารถส่งลูกค้าได้เลยก็นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ลำโพง Marshall Emberton อยู่หรือว่า Marshall รุ่นอื่นนะครับก็สามารถนำเข้ามาให้ผมเป็นแบตเตอรี่ได้นะครับหรือถ้าการชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดสามารถนำเข้ามาให้ผมเช็คได้นะครับทางร้านเรามีบริการเช็คเครื่องให้ฟรีนะครับ